คลิปนี้นะครับจะพานานามารีวิวอุปกรณ์ตกปลาช่อนนะครับหรือเซ็ตตกปลาช่อนของน้า JACK REVIEW FISHING นะครับว่าน้าแจ็คเนี่ยมีเซ็ตตกปลาช่อนทั้งหมดกี่ชุดแล้วทำไมจะต้องมีหลายชุดนะครับแล้วราคาแต่ละชุดเนี่ยตกราคารวมกันแล้วหมดไปกี่บาทนะครับที่มีทั้งหมดเนี่ยซื้อมากี่บาทแล้วเดี๋ยวคลิปนี้จะมารีวิวให้นานาได้รับชมกันนะครับไปติดตามรับชมกันเลย กราบสวัสดีนะนักตกปลาที่ชอบตกปลาในแนวเหยื่อปลอมทุกท่านนะครับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับนะ JACK REVIEW FISHING โดยวันนี้เนี่ยจะพานะมารีวิวนะครับเซตอุปกรณ์ตกปลาช่อนนะครับถ้าใครติดตามผมเนี่ยก็จะรู้ว่าผมจะตกปลาช่อนเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าแถวบ้านเนี่ยปลาช่อนเยอะนะฮะหลักๆก็คือจะทำคลิปตกปลาช่อนอย่างเดียววันนี้เนี่ยจะมาแนะนำนะครับเซตตกปลาช่อนที่วางอยู่ตรงหน้านี้นะครับนะ จากคันนะครับ weight อ่อนๆนะครับไปจนถึงคัน weight สูงๆเลยนะครับที่เห็นตรงหน้าคันแรกนะคันนี้จะเป็นคัน Air King นะครับคันนี้ก็ weight อยู่ที่ 3-8 นะครับ weight นี้เนี่ยก็เอาไว้เหมาะสำหรับ งาน UL เล็กๆนะครับ นี่ด้ามสวยเลยแต่คันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ นะเพราะว่าอุปสรรคแถวบ้านผมเนี่ยตอมันเยอะอุปสรรคเยอะนะครับคันอ่อนๆเนี่ยตกสนุกสนุกเลยแต่ว่ามันจะติดเนาะ ประกบกับรอกอัลฟานะครับไทเอฟตัวนี้นะครับ ราคาเนี่ยรอกอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาทมือ2นะครับแต่งนี่อีก 2,000 นิดๆอันนี้สโปนเลนะฮะลูกหนึ่งก็ 2,000 และยังไม่รวมเฟืองรวมคลิกเสียงที่ทำมานะครับ คันเบ็ดเนี่ยตกไป 2,000 นะครับชุดนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ2 4 6 6,000นะประมาณนี้นะครับก็ตีสนุกนะชุดนี้ผมก็เอารอกตัวนี้ตีกระสูบด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็ตีเหยื่อเบาได้ดีมากๆเลยนะฮะ ชุดต่อมานะครับชุดนี้เป็นชุดที่กำลังติดงอมแงม <laughs> ใช้คำว่าติดงอมแงม นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นรอก ชิมาโน่นะครับคาเดบารัน BFS 2022นะประกบกับคันแจ็คสัน นะครับปัตตาดถ้าเป็นคำว่าแจ็คสันนี่ซื้อหมดนะอะไรแจ็คซื้อหมดนะครับตัวนี้ max 10นะครับหรือ weight อยู่ที่ประมาณ 4-10 ประมาณนี้นะฮะอันนี้คือแบบเป็นคันที่ตกสนุกมากครับเป็นคันตกกระพงเนาะแต่ผมก็เอามาเท็กซัสนี่แหละตกได้ทั่วไปเลยนะครับ ใช้กับเหยื่อหนอนเหยื่อเท็กซัสตีผิวน้ำนะรอกตัวนี้ตีดีมากๆนะครับ รอกคันเนี่ยตกไปประมาณอยู่ที่ รอกนี้ผมตีกลมๆเป็น 10,000 นะฮะคันอีก 4,000 นะครับอยู่ที่ 14,000 บาทอันนี้ผมรวมคร่าวๆเป็นเลขกลมๆนะครับนั่นนะ แต่ชุดนี้นี่บอกเลยสนุกมากนะ ติดงอมแงมเลยนะครับ นี่นะผมก็เอาไว้ตกเท็กซัสนะจิกาลิกอะไรก็ว่ากันไปครับงานชายฝั่งน้ำตื้นๆสนุกมากนะชุดนี้นี่ต้องบอกว่า คลิปหลังๆผมจะใช้แต่รอกตัวนี้มันตีดีจริงครับคนที่ใช้นี่บอกเลยว่ามันดีจริงๆนะฮะเหยื่อเบานี่ส่งไหลปลายสนุกมากๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูชุดต่อมานะครับ ชุดนี้เนี่ย จะเป็นชุดสายปลาบ่อแล้วนะ อ่ะอันนี้จะเป็นชุดแยกออกมานะครับ weight ที่ผมใช้คันนี้จะเป็นคัน ของมาเชียนะครับ นะครับนำเข้านะ สายเนี่ยจะอยู่ที่ ผมตีไป 62 แล้วก็ 74 นะครับ อันนี้เป็นสายปลาบ่อสังเกตนะ คนที่ตกปลาบ่อปลาวางจะเป็นชุด spinning นะครับ เอาไว้หวดไกลๆสู้ลมนะฮะ รอกตัวนี้ก็ชิมาโน่ นะฮะ Ultegra เบอร์ 2,500 นะครับ รอกในตก 4,000 เนาะ คันก็ 4,000 นะครับ ตกไป 8,000 กว่าบาทนะ ไม่รวมแต่งไม่รวมอะไรเนี่ยผมคิดกลมๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคันที่ผมใช้ประกบคู่กันอีก 1 คันนะครับ เป็นคัน Air King นะฮะ weight ก็อยู่ 62 นะครับ อันนี้ตีดี คันเหนียวโคตรดีอะผมบอกเลย ราคาเนี่ยอยู่ที่ 2,000 นะ แต่ว่ามันใช้ดีจริงๆนะครับ คันยาว 7 ฟุตนะ คันนี้ 62 นะครับ เหนียวเหนียวเลยเนาะ ใช้มาหลายคลิปแล้วคันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นชุด ตกปลาช่อนบ่อช่อนวางเนาะ ผมก็จะใช้เซตนี้เป็นหลักเลยนะครับ เอาไว้ทำระยะนั่นเองเนาะปลาบ่อ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุด spinning ผมก็จะมี 1 ชุด นะครับ เดี๋ยวอาจจะหารอกมาประกบอีกสัก 1 ตัวนะครับ ในอนาคต เนาะเล็งๆไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่า จะถอยตัวอะไรมานะครับอันนี้ก็เป็น 7 ฟุตทั้งคู่เลยนะ 7 ฟุตนิดๆนะครับของ อาเรีย นะครับ ประมาณนี้ อีก 1 คันนะฮะ คันนี้เป็นคันที่ชอบมากๆ แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ตกนะ อันนี้นี่เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน อันนี้เป็นคันอีกคัน spinning นะ อันนี้เป็น 6 ฟุตกว่านะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้ คันสวยนะครับของ ค่ายอะไรเด็กตกปลา ค่ายยักษ์ทอง คันยักษ์ทอง นะไม่ค่อยได้ใช้นะครับคันนี้ สวย นะครับ ไว้แนวคลองแนวบ่อเล็กๆนะครับ คันนี้แบบราคาเกินคุ้มครับ ไม่แพงนะฮะ1,000 กว่าบาท อ่ะมาชุดนี้นะครับ สายกระพงสายปลาช่อนนี่ก็เท็กซัสได้นะครับ ชอบมากเลย นะครับ คันนี้เป็นคันเทพเลยนะครับไดว่า สตีทนะครับ นะการไทวันแล้วก็รอก Alpha Air นะครับรอกตัวนี้ก็ไดว่า Alpha Air ตัวล่าสุดเนาะปี 2021 รอกนี่ตีไป 9,000 นะครับ ตอนนั้นผมได้มา 9,000 ชนหมื่นเนาะ คันนี้ก็ตีไป 8,000 แล้วกันนะ จริงๆมันมีหลายราคานะนี่ผมได้มือ 2 มานะครับ ตกประมาณ 12,000 ได้นะครับ ชุดนี้ไม่รวมสายนะนี่ผมจะไม่รวมสายไปนะครับ คันนี้นี่เซนส์บอกเลยว่าสุดจริงครับ ผมจะชอบเอาไปตกปลากระพง นะฮะปลาช่อนนะครับ ตกสนุกนะคันสตีท มันได้ความหล่อความ sensitive นะฮะ ข้อมูลก็ลองไปหาดูนะครับนั่นนะ เกี่ยวกับ ชุด สตีทมีเยอะมากนะครับ แหวนดงแหวนแดง werewolf อะไรต่างๆ เยอะ นะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ คือมันดำดำด้านนะผมเลยเลือกเอามาคันนี้ เข้ากับรอกดี นะครับ เนี่ยชุดนี้ถือเข้าบ่อปลาไม่กินก็รอนะฮะ กับเจ้า Daiwa Alpha Air และ Street คันนี้ นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เลือกมาตกปลาช่อนเหมือนกันนะครับสายกระพงตกสนุกมาก นะฮะ อีกหนึ่งคันนะคันนี้ ก็ปีที่แล้วนี่ผมจะใช้บ่อยมากเลยนะครับ กับเจ้ารอก Shimano Aldebaran นะตัวนี้เป็นตัวปี 2015 นะตัวหน้าเหยี่ยวตัวแรกเลยนะครับแต่งนิดหน่อยนะครับได้ราคามือ2มานะครับ 6,000 บาท นะฮะ ประกบกับคันผมจะใช้อยู่2 weight นะ2คันนะฮะเป็น weight max 14นะหรือประมาณ 74 นะครับJackson Bastard แล้วก็ Jackson Trigger นะฮะ Trigger นะครับคันเนี่ยตกอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทนะ ชุดนี้ก็ตกประมาณหมื่น รวมคัน2คันนะ ประมาณ 14,000 นะครับรอบ 12,000 อันนี้ weight เนี่ย max 14เนาะญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็น max นะครับนะส่วนใหญ่เนาะเทียบ weight ก็ประมาณ 74นะฮะ LB ขนาดของสายนั่นเอง ส่วนเหยื่อพวกเหยื่อเนี่ยผมจะใช้เป็นกบยางนะครับชุดนี้ตีกบยางสนุกมาก นะฮะ weight ตึงๆนะครับสำหรับ Jackson Trigger นะครับ Bastard นี่ก็จะนิ่มนิดนึง feel ก็จะต่างกันแต่ตกสนุกทั้งคู่นะฮะ ปลากัดและเน้นๆวัดแบบมันมากเลยนะครับค่าย แจ็คสันส่วนใหญ่ผมจะเน้นคันญี่ปุ่นแทบหมดเลยถ้านาติดตามนะ มาอีกหนึ่งคันนะฮะอีกหนึ่งชุดคู่บุญคู่ใจของผมเลยนะครับตัวนี้เป็นรอก Daiwa นะครับ Steez A2 TW ปี 2023 นะครับตัว Steez ล่าสุด นะฮะ คลิกเสียงเรียบร้อยนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นงานหนักเลยแต่ผมก็เอามาตกปลาช่อนนะครับเปลี่ยน spool นะตัวนี้เป็นใส่ spool ตัวหนึ่งนะฮะ spool ตื้น เนาะ แล้วก็ คันตัวนี้เป็นคัน Daiwa Bason นะฮะ weight นี่อยู่ที่ 86 นะครับ ยาว6ฟุต 10เนาะสเปค Japan นะครับชุดนี้เนี่ยรอกอยู่ที่ 14,000 นะครับคันอีก 4,000 นะครับเนาะเลยเนี่ยอยู่ที่ 18,000 บาทนะครับนั่นนะเป็นอีกหนึ่งชุดที่ไว้วางใจนะครับมันตกได้ทั้งปลาช่อนและชะโดเลยรอกตัวนี้นะครับแต่คันนี้ก็ไว้ชะโดแล้วกันเนาะงานปลาช่อนนะครับ ก็ตกสนุกอีกหนึ่งคันนะฮะ หมายบ่อหมายกบยางนะครับวัดหนักๆเนาะ นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่ยอดนิยมในเมืองไทยของเราเลยนะผมก็มีไว้เหมือนกัน นะครับ ประมาณนี้ สุดท้ายนะฮะเป็นรอกที่ผมรักที่สุดเลยแล้วกันรอกตัวนี้แต่หลังๆไม่ค่อยได้ใช้แล้วเพราะว่าปลาช่อนมัน หลังๆมันตัวเล็กเนาะตกปลาตัวใหญ่ไม่ค่อยได้นะครับ เจ้า Shimano Calacatta Conquest นะปี2021นะฮะตัวนี้เป็นมือซ้ายนะครับเบอร์100นะครับ ก็ราคาเอาเรื่องครับ 14,000 กลางๆเลยอ่ะ แล้วก็ นี่ สเปคสุดๆแล้วตัวนี้นะครับ คันตัวนี้เป็นคัน Jackson Super Trickster นะครับ Max 20 นะตัวนี้จะเป็น micro guide นะครับก็คือไกด์ตัวเล็ก คัน sens โคตรดีผมบอกเลยนะฮะตัวนี้ เนาะ รอกเนี่ยอยู่ที่ 14,000 นะคันตัวนี้ผมได้มา 9,000 นะครับเป็นคันพิ้วคันโชว์ร้านนะครับป้ายยังมีอยู่เลยนะ ก็เป็นคันที่สวยมากๆเลยนะเป็นคันที่ผมใฝ่ฝันมานานนะแต่ว่ายังไม่ใช่แม็กที่ต้องการนี่เป็นแม็ก20นะครับ เป็นงานหนักเลยช่อนหลักๆเลยแหละแต่ว่าตกชะโดก็ได้นะชุดนี้เอาอยู่สบายๆ นะครับชุดนี้ก็ตกอยู่ที่ประมาณ 20,000 นะครับ 20,000 กว่าเลย 23,000 เนาะ หนึ่งชุดนะครับที่ชื่นชอบมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเอาช่วง หน้าปลาช่อนนานะเอาชุดนี้ไป หวดตามหมาย ฟางข้าวอะไรที่มันแบบ รกๆนะฮะชุดนี้ไว้วางใจได้เลยอีกหนึ่งคันนะตัวนี้ก็ใช้มาช่วงแรกๆนะครับกับคัน Omen Black นะครับ นี่นะครับ ของ 13 Fishing นะครับ ลอก คันของยุโรปเนาะ weight นี้อยู่ที่87 weight จะแปลกนิดนึงนะฮะเด้งออกมานะครับก็เป็นคันที่คนบ้องใหญ่นะสังเกต2คันนี้ เนาะถ้าเป็นพวก weight max 86ขึ้นไปเนี่ยบ้องจะใหญ่นะก็มีประมาณนี้นะครับที่จะมารีวิวให้นานารับชมนะคือแต่ละ weight เนี่ยมันก็เหมาะกับแต่ละปลาที่เราตกนะครับมันต้องบอกว่าดีทุก weight ละกันประมาณนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการรีวิวชุดตกปลาช่อนของผมก็มีประมาณนี้เลยนะครับเลือกให้ตรงกับปลาที่เราจะเป็นตกกับหมายที่เราใช้เนี่ยเราจะสนุกมีอรรถรสในการตกปลามากยิ่งขึ้นนั่นเองนี่คือเหตุผลที่มีหลายชุดนะคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าจะพาไปตกปลาอะไรก็คอยติดตามรับชมกันนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับนะสวัสดีครับ